ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ เจ็ดสิบ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
ความว่าพวกเขากล่าวว่าโปรดวิงวอนขอต่อองค์อภิบาลของท่านให้แก่พวกเราให้แจ้งแก่พวกเราว่าเป็นอย่างไรแท้จริงวัวนั้นก็คล้ายๆกันสำหรับพวกเราหากพระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์พวกเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการแนะนำคำอธิบายของอายะนี้บะนีอิสราเอลยังคงแสดงความเจ้าเล่ห์เพทุบายด้วยการตั้งคำถามอีกหลังจากที่พวกเขาได้ตั้งคำถามเพื่อหลีกหนีการปฏิบัติไว้สองข้อก่อนหน้านี้นั้นทั้งๆที่พระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงวางกฎเกณฑ์ใดๆให้แก่พวกเขาไว้ก่อนหน้านั้นเลยแต่การถามของพวกเขาเพื่อหลีกหนีการปฏิบัตินี้กลับเป็นการวางกฎเกณฑ์ให้กับพวกเขาเองพวกเขายังคงแสดงอาการแกล้งโง่ต่อไปว่าวัวนั้นก็คล้ายๆกันและมีมากมายจนทำให้พวกเขาแยกไม่ออกว่าจะเชือดวัวตัวไหนดีพวกเขาจึงรบเร้าต่อท่านนบีมูซาอีกครั้งว่าให้ช่วยวิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์เพื่อแจ้งให้พวกเขาได้รับทราบว่าวัวที่ใช้ให้เชือดนั้นมันเป็นอย่างไรถ้อยคำที่ว่าและหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์พวกเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการแนะนำหมายถึงได้รับคำแนะนำที่จะหาวัวมาเชือดคำว่ามุฮตะดูนในที่นี้ไม่ได้มีความหมายว่าผู้ที่ได้รับทางนำหรือผู้ที่อยู่ในทางนำเนื่องจากพวกเขากล่าวคำนี้เพื่อเป็นข้ออ้างในการหลบหลีกการปฏิบัติเท่านั้น